สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ ครั้งที่สองที่เราเจอกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนในตอนนี้นักเรียนอยู่ที่บ้านสบายดีไหมคะ ให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ เพราะสถานการณ์ตอนนี้ในบ้านเมืองของเราก็คือ ติดโควิด สิบเก้า กันมากมายเลยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ กักตัวกันไปก่อนนะคะ มาเรียนออนไลน์กันไปก่อนนะคะ เราจะได้ไม่เบื่อไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆนะคะ ถ้าใครเบื่อหรืออยู่บ้านเฉยๆก็หากิจกรรมทำนะคะ นอกจากการเรียนออนไลน์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะมาสอนเรื่องเสียงในภาษาไทยต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วครูได้บอกไปแล้วว่าเสียงในภาษาไทยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สามชนิดนั่นเองนะคะ เสียงในภาษาไทย สามชนิดมีอะไรบ้าง หนึ่ง เสียงสระ สอง เสียงพยัญชนะ และ สาม เสียงวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเสียงสระไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันที่เสียงพยัญชนะนะคะ เสียงพยัญชนะมีอะไรบ้าง เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เสียงพยัญชนะเกิดขึ้นจากลมที่เคลื่อนจากเส้นเสียงเข้าสู่ช่องปาก แล้วถูกอวัยวะในช่องปากกักหรือสกัดกั้นไว้ณที่ใดที่หนึ่ง ทำให้ไม่สามารถเปล่งเสียงพยัญชนะได้ต่อเนื่องเหมือนอย่างเสียงสระ นอกจากนี้ลมยังเคลื่อนออกทางช่องปากหรือช่องจมูกได้อีกด้วย ซึ่งต่างจากเสียงสระที่ลมจะเคลื่อนออกเฉพาะทางช่องปากเท่านั้น เสียงพยัญชนะในภาษาไทยมีทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด หน่วยเสียง แบ่งออกเป็นหลายกลุ่มตามลักษณะที่ทำให้เกิดเสียงหน่วยเสียงพยัญชนะสามารถใช้เป็นหน่วยเสียงพยัญชนะต้นได้ทุกหน่วยเสียง ทั้งที่เป็นพยัญชนะต้นเดี่ยวและพยัญชนะต้นควบกล้ำ แต่มีหน่วยเสียงพยัญชนะเพียงเก้าหน่วยเสียงเท่านั้น ที่เป็นหน่วยเสียงพยัญชนะต้นท้าย หรือหน่วยเสียงพยัญชนะสะกดได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมพยัญชนะ ต้นพยัญ เอ่อ พยัญชนะในภาษาไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว แต่ทำไมมีแค่ ยี่สิบเอ็ด หน่วยเสียงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันการจำแนกประเภทของหน่วยเสียงพยัญชนะนะคะ เริ่มจากที่การจำแนกหน่วยเสียงพยัญชนะต้นเดี่ยวนะคะ และลักษณะของเสียงก็คือเสียงระเบิดนะคะ ก็คือลมจากปอดจะถูก กักในช่องปากและพุ่งออกมาโดยแรงนะคะ พยัญชนะเสียงก็คือกอ เสียงกอนะคะ รูปที่ใช้คือกอไก่นะคะ ตัวอย่างกะการกิจ ก้อนกำก้าว ต่อไปเสียงคอ รูปที่ใช้มีด้วยกันห้ารูป คือขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน และคอระฆังนะคะ เช่น ของ คน คาย คาง คาด ของ เป็นต้นนะคะ ต่อไปเสียงจอ รูปที่ใช้ก็คือจอจานนะคะ จัก จิต โจท เจ้า โจท เป็นต้นนะคะ ต่อไปเสียงชอ รูปที่ใช้มีด้วยกันสามตัวสามรูปนะคะ ก็คือชอชิง ชอช้าง และชอเชอนะคะ เช่น ฉิว โชค เชอ ชาญ เป็นต้นค่ะ ต่อไปเสียงดอ รูปที่ใช้มีอยู่สองรูปนะคะ ก็คือ ดอชฎา และดอเด็กนะคะ เช่น ดับ เดี่ยว ดิน ดำ โดด ดีกา เป็นต้น ต่อไปเสียงตอ เสียงตอมีด้วยกันสองรูปนะคะ ก็คือ ตอ เต่า และตอ ปะตักนั่นเองนะคะ เช่น ตัด ตาก ติด ตอง ติง เตา และกุตินะคะ ต่อไปเสียงทอ เสียงทอมีอยู่ด้วยกันถึงหกรูปที่ใช้นะคะ เช่น หนึ่งนะคะ ถอทันฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ถอถุง ทอทหาร และทอธงนะคะ เช่น ฐาน มณโฑ เท่า ถอย ทิ้ง ธง เป็นต้นนะคะ ต่อไปเสียงบอนะคะ รูปที่ใช้ก็คือบอใบไม้ เช่น บาน บิน บุ้ง แบบ ใบ โบย โบก นะคะ เป็นต้น ต่อไปเสียงปอ รูปที่ใช้ก็คือปอปลานะคะ ปอปลาก็มีปะ ปาก ปิด เปื่อย ป้อง ปุ๋ย เปิบ นะคะ ต่อไปพอพาน รูปเสียงพอนะคะ เสียงพอรูปที่ใช้ก็คือพอพึ่ง พอพาน พอสำเภานะคะ เช่น ผ้า พัด พาย เพชร คน พาย ภัย เป็นต้นนะคะ และ มี เสียงอนะคะ เสียงอ พยัญชนะที่ใช้ รูปที่ใช้ก็คือออ่างนะคะ เช่น อาบ อิง แอบ อืด อี โอม เป็นต้นนะคะ เรามาดูกันที่ เอ่อ เสียงนาสิกนะคะ หรือเสียงจมูกนั่นเองนะคะ ลมออกทางช่องปากและช่องจมูกพร้อมกันนะคะ เสียงงอนะคะ รูปที่ใช้ก็คืององูนะคะ เช่น งง งาม ง่าย เงียบ เงื่อน เป็นต้นนะคะ ต่อไปเสียงนอ รูปที่ใช้ก็คือนอเนนและนอหนูนะคะ เช่น นก นัก นาน น้อง เนนนะคะ ต่อไปเสียงมอ รูปที่ใช้ก็คือมอม้านะคะ มัด มาก มิด มวล แม้น มานนะคะ ต่อไปเสียงข้างนะคะ เสียงข้าง ก็คือลมออกทางข้างลิ้นนั่นเองนะคะ มีเพียงตัวเดียวนะคะ ก็คือเสียงลอนะคะ รูปที่ใช้ก็คือลอลิงและลอจุฬา มีเสียงเดียวนะคะ ก็คือเสียงลอ เช่น ลัก ลา ลิ้น ลอง แล้ว เลิศ จุฬา เป็นต้นนะคะ ต่อไปเสียงรัวนะคะ ลมผ่านลิ้นที่กระดกขึ้นลงอย่างรวดเร็วนะคะ ก็มีแค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือเสียงรอ รูปที่ใช้ก็คือรอเรือนั่นเองนะคะ เช่น รัก ราด แร่ รุ้ง รวง โรดนะคะ ก็คือพยัญชนะที่ขึ้นต้นด้วยสิคำที่ขึ้นต้นด้วยรอเรือนั่นเองนะคะ ต่อไป เสียงเสียดแทรกนะคะ ลมบีบตัวผ่านช่องแคบในปาก ก็ได้แก่เสียงฟอนะคะ รูปที่ใช้ก็คือฟอฟันและฟอฝานะคะ เช่น ฟ้า ฟาก ฟาด ฝน ฝา ฝุ่น ฝอย เป็นต้นนะคะ ต่อไปเสียงซอนะคะ รูปที่ใช้มีด้วยกันสี่รูปนะคะ ก็คือซอโซ่ ซอศาลา สอฤาษี สอเสือนะคะ เช่น ซ้อน โสม โศก สาร ฤาษี สาร และสิง เป็นต้นค่ะ ต่อไปเสียงฮอนะคะ พยัญชนะที่ใช้ก็คือหอหีบและหอนกฮูกนะคะ เช่น ห้า หาก หอ หิ่งห้อย เฮฮา โฮ่ง เป็นต้นนะคะ ต่อไปเสียงครึ่งสระ เป็นได้ทั้งเป็นได้ทั้งเสียงสระและพยัญชนะ นั่นก็คือเสียงยอและเสียงวอนะคะ ต่อเรามาดูที่เสียงยอกันก่อนนะคะ ก็คือพยัญชนะที่ใช้ก็คือยอยักษ์และยอหญิงนะคะ เช่น ยวน ญาติ ย่า ย้อน ยับ โยนนะคะ เป็นต้นนะคะ ต่อไปเสียงวอ รูปที่ใช้ก็คือวอแหวนนะคะ เช่น วัด ว่า วาด วิ่ง แวววาว โวยวาย เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรามาดูกันที่การจำแนกหน่วยเสียงพยัญชนะต้นควบกล้ำนะคะ พยัญชนะนำก็คือกอไก่ เรามาดูกันที่กอไก่ก่อนนะคะ กอไก่พยัญชนะควบนะคะ พยัญชนะที่ควบนะคะ ควบได้สามเสียงนะคะ ก็คือกรอกลและกวนะคะ ก็คือกอไก่รอเรือกอไก่ลอลิง และกอไก่วอแหวนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กอไก่รอเรือกันก่อนนะคะ เช่น กรุง กริด กริบ กราบ กริ่ง เกรียงไกร เป็นต้นนะคะ กอไก่ลอลิงนะคะ เช่น กลาง เกลียด แกล้ง กลับ เกลา กลึงนะคะ คำนี้เราไม่ได้อ่านว่าเกลานะคะ นักเรียนให้อ่านว่าเกลานะคะ ใครอ่านเกลาผิดนะคะ ต่อไปเรามาดูกันที่กอไก่วอแหวนนะคะ เช่น วาง กว้าง แกว่งไกว กวัดแกว่ง เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรามาดูพยัญชนะนำก็คือขอไข่นะคะ ขอไข่ก็คือควบได้สามเสียงเช่นเดียวกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่ขอรอนะคะ ขอไข่รอเรือนะคะ เช่น คริบ ขรัว ครึ้ม ขรุขระ เป็นต้นนะคะ ต่อไปขอไข่ลอลิง ขลัง ขลาด เขลา ขรุ ขรุยนะคะ เป็นต้น ต่อไปขอไข่วอแหวน ขวัญ ควั่น ขวับ ขวา ขวาง ขวักไขว่นะคะ ต่อไปเรามาดูกันที่พยัญชนะนำคอควายนะคะ คอควายควบได้สามเสียงเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มกันที่คอควายรอเรือนะคะ เช่น คราว ครำ ครีบ ครึ่ง ครู ครู่ คราด เป็นต้นนะคะ ต่อไปคอควายลอลิง ครอ ครอง คล่อง คราด คลุม คลุ้มคลั่ง เป็นต้นนะคะ ต่อไปคอควายวอแหวน ขวาน ความ ควาย คว่ำ เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่พยัญชนะ พอพานนำกันบ้างนะคะ พอพานนำนะคะ อันนี้นะคะ พอพานนำจะควบได้สองเสียงนะคะ ก็คือ พอพานรอเรือและพอพานลอลิงนะคะ เราไปดูกันที่พอพานรอเรือ เช่น พราก พริก พลู พราว เพลิด พลันพรึงนะคะ ต่อไปพอพานลอลิงนะคะ พลอย พลั้ง พราด พร่าน พราย เป็นต้นนะคะ ต่อไปปอปลานำนะคะ ปอปลานำนะคะ จะควบได้สองเสียงเช่นเดียวกันนะคะ ไปดูกันที่ปอปลาและรอเรือนะคะ เช่น ปลอย ประ ปรา ปราม ปรวนแปร เป็นต้นนะคะ ต่อไป ไปดูที่ปอปลาลอลิงกันบ้างนะคะ เช่น ปลด ปล่อง ปรัง ปลา ปลิว ปรีก ปลุก เป็นต้นนะคะ ต่อไปผอผึ้งนะคะ อักษรนำผอผึ้ง อักษรนำผอผึ้งจะควบได้แค่เสียงเดียวนะคะ นั่นก็คือลอลิงนะคะ เช่น พลัด ผลัก ผลิ ผรุง ผรุด ผรุบ ผรูนะคะ เป็นต้นนะคะ ต่อไปอักษรนำตอเต่า ตอเต่าอันนี้ก็ควบได้เสียงเดียวนะคะ ก็คือเสียงตอเต่ารอเรือนั่นเองนะคะ เช่น ตรวน ตระ ตรา ตรี ตรุด ตรู ตรึกตรอง เป็นต้นนะคะ เขาบอกว่าต่อไปลักษณะของหน่วยเสียงพยัญชนะต้นควบกล้ำนะคะ ลักษณะของหน่วยเสียงพยัญชนะต้นควบกล้ำ พยัญหนึ่งพยัญชนะต้นมีสองเสียง มียี่สิบห้ารูป สิบห้าหน่วยเสียงนะคะ สองพยัญชนะนำเป็นพยัญชนะระเบิด ส่วนพยัญชนะควบเป็นพยัญชนะรัว พยัญชนะเสียงข้าง พยัญชนะเสียงนาสิก และพยัญชนะครึ่งสระนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามอิทธิพลของภาษาบาลีสันสกฤต และภาษาอังกฤษนะคะ ทำให้ปัจจุบันเรามีหน่วยเสียงพยัญชนะต้น ควบกล้ำเพิ่มมากขึ้น บาลีสันสกฤตก็คือ จันทรา อินทรา เป็นต้นนะคะ อังกฤษ ฟรี ฟลุก ฟลูออไรด์ ดราฟ โบรมีน บล็อก บลู เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรามาดูการจำแนกเสียงพยัญชนะท้ายกันบ้างนะคะ การจำแนกเสียงพยัญชนะท้าย หน่วยเสียงพยัญชนะท้าย คือเสียงกอ หรือแม่กกนั่นเองนะคะ รูปพยัญชนะที่ใช้ก็มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังนะคะ เช่น รัก สุข สุนัข อัคคี เมฆ เป็นต้นนะคะ ต่อไปพยัญชนะท้ายต่อเต่าหรือแม่กดนั่นเองนะคะ มี รูปที่ใช้นะคะ มีจอจาน ชอช้าง ดอชฎา ตอประตัก ทอทันฐาน ทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี และสอเสือนะคะ ตัวนี้นะคะ แม่กดจะเยอะหน่อยนะคะนักเรียน เช่น โรด ราด การ์ด กด ปรากฏ อิฐ ครุฑ อัฒจันทร์ วาด อนาคต รถ บท อาวุธ อากาศ เศษ อาวาส นะคะ ต่อไปพยัญชนะท้ายงอนะคะ รูปที่ใช้ก็คืององูหรือแม่กงนั่นเองนะคะ เช่น กาง วาง อ้าง ค้าง มิ่ง ลิง โรง เป็นต้นนะคะ ต่อไปพยัญชนะท้ายเสียงปอนะคะ รูปที่ใช้ก็คือบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภานะคะ หรือ แม่กบนั่นเองนะคะ เช่น ฉาบ รับ บาป ภาพ กราฟ โลกนะคะ ต่อไปเสียงอนะคะ เสียงอในที่นี้หรือแม่กอกานะคะนักเรียน เช่น ติ กะ สิ ดุ เต ปุ ปะ ปริ ชะ ก็คือแม่กอกาก็คือไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไป เสียงยอ ก็คือ รูปพยัญชนะที่ใช้ก็คือยอยักษ์หรือแม่เกยนะคะ เช่น ยาย เขย เตย โรย โหย ช่วย สวย เป็นต้นนะคะ ต่อไปเสียงนอนะคะ ก็คือแม่กลนะคะ รูปที่ใช้ก็คือมียอหญิง นอเนน นอหนู รอเรือ ลอลิง และลอจุฬานะคะ เช่น การ คูณ ทน ทหาร เอ่อ ขออภัยค่ะ หาร วาน การ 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 วาน เป็นต้นนะคะ ต่อไปแม่กลมก็คือพยัญชนะท้ายเสียงมอนะคะ รูปที่ใช้ก็คือมอม้าตัวเดียวนะคะ เช่น กลม กล่อม ขม โครม กำ ทำ จำ ชำ ตำ เป็นต้นนะคะ ต่อไป วอแหวนนะคะ วอแหวนหรือแม่เกิลนะคะ เช่น วาว แก้ว แพรว แพร้ว แมว เช้า เศร้า เทา เจ้า เป็นต้นนะคะ เขาบอกว่าจากตารางข้างต้นนะคะ นักเรียนควรสังเกตว่าหน่วยเสียงพยัญชนะท้ายที่สอง เสียงตอ และหน่วยเสียงพยัญชนะท้ายที่สี่ เสียงปอ เป็นหน่วยเสียงพยัญชนะท้าย หรือพยัญชนะตัวสะกดในภาษาไทย ซึ่งแต่เดิมการกำหนดเสียงพยัญชนะท้าย หรือพยัญชนะตัวสะกด จะแยกเป็นมาตรา มีทั้งสิ้น แปด มาตรานะคะ ก็คือกบ กด กบ กง กล กลม เกย และเกลนะคะ โดยพยางค์หรือคำที่ไม่มีเสียงพยัญชนะท้าย จะเรียกว่า มาตรากอกานะคะ แค่นี้เองค่ะนักเรียน เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ง่ายใช่ไหมนะคะนักเรียน ง่ายมากเลยนะคะนักเรียนไม่ยากนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเสียงพยัญชนะไปแล้วนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะนักเรียน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันอีกครั้งนะในเสียงวรรณยุกต์นะคะ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ นักเรียนสวัสดีค่ะ